บาตาโก้บาตาโก้ หือ ลอกลั่นนะครับลอกลั่น ดูกันปลาอะไร หลักมือนะครับหลักมือ ปลาอะไรปลาอะไร อุ้ย
วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อจากนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพยา
อีกเช่นเคยนะครับ กับการตกปลาแม่น้ำธรรมชาติ วันนี้มากันสองคนนะครับ
สวัสดีครับนานานักตกปลานะครับวันนี้ก็มาที่หมายเดิมนะครับ เราเรียกว่าหมายสวรรค์นะตรงนี้ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมารอดูว่ามันหมูตะโก้ของทิศบาสเนี่ยจะจะประสบผลสำเร็จขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ใหญ่แน่ อะไรมาดูกัน ตึงมาเลยนะครับตึงเลย ทำไมไม่สู้แล้ววะ ตึงเปี้ยเลย ตัวนี้ ตึงเพราะอะไร ตึงเปี้ยเลยตึงเปี้ย เป๋มาอย่างเงี้ยปลาชัวร์ อ้าวไหนอ่ะ เป็นรายการซ้อมนะครับอันนี้คือการซ้อม นะครับพันกลางนะ กินแล้วแหละ เอ็นย่อนเมื่อกี้ ปลาอะไรวะ
มึงได้โกนหัวแน่เลย
ปลา ขยง โกนทำไมขยง โกนทำไมขยง นี่ขยงนะครับ
ใหญ่ๆเลย
มันใหญ่ มาไงวะเนี่ยขยงกับใบข้าว
เหี้ยทำเสียง
อันนี้เกี่ยวมันหมูอ่ะ
เออ
นี่เอาเรื่องนะ มันหมูสุดตะโก้
เอาแล้วครับ คันกลางครับ ดึงเอ็นตึงไปเลยครับ
ชัวร์นะ
ชัวร์ดิ ล้อกันเล่นชัวร์
ดูนะตรงกลางเนี่ย
เออ คันกลาง
ดูนะครับ จะถือได้ไหมพี่ปั๊บ
หนักวะ
ไม่
เฮ้ย ไม่อยู่ได้ไงวะ
เริ่มตึงๆ
ต้องมี
ปลาอะไรที่มีริมนี้
ต้องมี ต้องมีดิวะ
ถ้ามาอย่างนี้น่าใช่ปลาแล้วล่ะเตะอย่างเงี้ย เอาละละมังอีกเลย
กระมังครับผม
บาสปาเก็ตนะบาส
อืม
ตาเขาไม่พลาดจริงใช้พวกนี้
อืม ยอดอีกแต้มครับ
การ การอยู่แล้วเงี้ย อยู่แล้ว ปลาอะไรวะ กระมังชวน มาให้สู้ เฮ้ยเฮ้ยสู้สู้ อะไรวะ สู้ไม่แรงอ่ะ กระมังนะครับผมโหเดา ไม่เดาอะไรจะแม่นขนาดนั้นล่ะ
เหี้ยของนี้ ต้องเดาด้วยเหรอ
เออกระมังกระมังล้วนๆเออมาเรื่อยๆนะมาเรื่อยๆเดี๋ยวรอดูต่อไปมีจะมีอีกไหม
บอกแล้วมันหมูตะโก้
มันหมูตะโก้ เอาเรื่องไงมันหมูตะโก้นะแล้วนะ เอาอีกแล้วนะเฮ้ยแรงแรงแรงอีกาได้เลย กินแรงครับตัวนี้ มีไซส์อ่ะ เฮ้ยมีไซส์มีไซส์อีกา อีกาแน่แน่
มันหมูตะโก้เหี้ย
เออ ไม่ใช่อีกานะครับ
โห
แต่เป็นโคตรกระมัง
โห
โอ้โห โคตรใหญ่โคตรทำไมดึงแรงจัง
ดูเทียบหน้ามันเลย
ใหญ่จัด
เหี้ย
ภาพนิ่งเลย
เดี๋ยวค่อยไปแคปเอา
เออโหใหญ่จัดเลยบาส
เหี้ย
โอเคโอเค ปล่อยก่อน
ฮะ
ปล่อยใส่กระชัง
แม่ บรรยากาศเดิมๆ อากาศร้อนนิดหน่อยนะครับแต่ไม่มีแดดแรงมาก ร่มรื่นลมไม่พัดเลย ปลากินไปเยอะอยู่นะ
น่าซื้อพัดลมไร้สายก็ตัวนะ
เออซื้อมาทำเหี้ยอีกกูต้องลงทุนอีกแล้ว
จะได้ มีพัดลมใช้กัน
ปลากินนะครับแต่ห่างนิดนึงไม่ถี่มากขยงแล้วมั้งโทฟี่กูวันนี้ขยงไซโลเหี้ย
เดี๋ยวไซโล ถ้าได้แล้วมันดังเลย คันโยกเลยวะ อยู่วะ
ไม่รู้อ่ะมันนิ่งไปแล้วอ่ะ
วัดดวงนะ
อยู่ไหม มันใหญ่ reaction มันดีวะคันอะ
การแอคชั่นมันอ่อนนะ อยู่อยู่อยู่ กระมังอีกแล้วมันหมูตะโก้เนี่ยเอาเรื่อง มันหมูตะโก้ได้วะอันนี้
กะละมังอีกแล้วนะครับ
โอ้โหเข้าจังเลยมันหมูตะโก้ แน่นอนตัวนี้
เอาเลย
มีอาการ ใหญ่ไหม อยู่ในยิงคันงง ต้องหยอดน้ำมันลอกกัน
มันหมูตะโก้ปะเนี่ย
มันหมูตะโก้ ไม่เคยพลาดมันหมูตะโก้อะ ไม่เคยพลาดนะ
อ่ามันหมูตะโก้
เล็กใหญ่ยังไงก็ปลา มันหมูตะโก้นะครับ
เอาเรื่องว่ะ
ฝากด้วย เอามาออกเลย วัดไปกับปลาใหญ่ เดี๋ยวตัวน้อยเอานะเอาละครับ นะ เอาเลยครับ อันนี้มีอาการนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเซียนบาสนะ บาตาโก้บาตาโก้ อือ
มันหมู
ลอกลั่นนะครับลอกลั่น ดูกันปลาอะไร เอาแล้วเกิดความไม่แน่นอนขึ้นแล้ว
แต่แบบน่าจะมีปลามาทำแล้ว
มีไหมรอดู รอดูกัน
มันหนักมืออยู่
ดักมือนะครับดักมือ ปลาอะไรปลาอะไร
ตัวมือนิด
โอ้ย ใหญ่อีกแล้ว โอ้โห อันนี้ใหญ่จริง นี่ใหญ่จริง
โอ้ดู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 
ดูนะครับเทียบกับเทียบกับฝ่ามือนะ โอ้โห ใหญ่เบ้อเร่อเลย ดูโอ้โหออกเป็นเส้นเลยขี้ปลาบาสไอ้บาส อย่าปล่อยมันอย่าไปปล่อย เนี่ย ยอด โคตรสุดเลย โอ้โห โอ้โห เกิดมาเคยพบเคยเจอ โคตรกระมัง
มันหมูตะโก้ว่ะ
การอีกแล้ว ลงเมื่อกี้กินครับ อะไรเอ่ย ปลาอะไรหนักๆอยู่นะ ปลาอะไร กระมังอ่ะ บอกแล้วไข่ไข่เลย
ขยง
มาเลย
ขยงตัวแดงๆมันหมูตะโก
มันหมูตะโก้
้
คลิปนี้นะฮะ หมายสวรรค์กับมันหมูตะโก้ ยอดนะโอ้โห กินดีนะ ยอดชอบชอบชอบ ต่อครับต่อแล้วนะครับคันนี้มีอาการอีกแล้ว มันหมูตะโก้อีกแล้ว หมูตะโก้มันหมูตะโก้ ปั๊บปั๊บปลากินวัดเข้าไปดี
เบาๆเบาๆ
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว สู้มือไหม
เบาเบาตอนนี้เบา
ตอนนี้เบาอ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ แต่ปลาแน่
ปลา
ยังไงก็ปลาเออเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าเป็นปลา
ปลาใหญ่
แยงนะครับ
ขยงยุกยิกกับมันหมูตะโก้นะครับ
เออ แล้วก็นี่นะสนับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
พอแล้วมั้ง
โอ้ ถ่ายไม่ทันนะครับปลา โอ้โหวันนี้ก็มังไซส์สุดๆ
เท่าเดิมไอ้ใหญ่เล็กเล็กกว่า
ใหญ่อะ แต่ก็ใหญ่อะโอ้โหตะโก้
เล็กกว่า
เหยื่อมันหมูตะโก้นะครับใหญ่จริงใหญ่จริง
มันหมูตะโก้
ยอดยอดยอด นี่แน่ นี่มีไซส์ป่ะ
มันหมูตะโก้นะครับ
มีไซส์อ่ะตรงนี้ มีไซส์อ่ะ เฮ้ยปลาอะไร อุ้ยดึงแรง กระมังอีกแล้ว โอ้
โอ้โห
ใหญ่ๆทั้งนั้นวันนี้มันหมูตะโก้ บอกแล้วมันหมูตะโก้
<laughs>
โอ้ดีนะโทรไปบ่อยเอามา โอ้แน่นอนจริงๆ มันหมูตะโก้นะครับ
อะไรอ่ะ
เราไปปล่อย
<laughs>
ปลามินนะตรงนี้นะ
ปลาใหญ่สีเสียงเบรกเงี้ย
มีเสียงรอบเฮ้ย มีซ้ายอ่ะ หูใหญ่เว้ย
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
อืม นะหลบนะ โอ้โห โอ้โไอ้เหี้ยตะโก้ มันหมูตะโก้ ไม่อยากจะเชื่อไม่เคยเห็นกระมังไซส์ขนาดนี้ นี่แทบจะใหญ่สุดในในกลุ่มในชีวิตพวกเราที่ตกเลยนะครับตัวนี้ ใหญ่มากใหญ่มากโอ้ มันหมู มันหมูตะโก้เอาบาสบาสยอดยอด นะครับเดี๋ยวปั้นเหยื่อตีต่อ
ล้อกันเล่นนะครับ
ดู บืด เอาแล้ว ดูนะ ดูนะดูทิศดูทิศดู เอาแล้ว คันงงใช่ไหมครับ ดู <laughs> จะล้อเล่นอีกไหม
ก็บอกว่ารายการล้อกันเล่น
เอ้ยไม่ล้อ นี่
ตำแหน่ง
ขยงน้อยๆ
ครับยามบ่ายครับโชว์วงสวิงครับ
เอาแล้วนะ
เลย ฟูด
สวยงาม ตามท้องเรื่อง ถึงพื้นยัง ถึงพื้นแล้วครับ
แม่งเก่งยิ่งหายเหี้ยคนเหี้ย
ขอให้ตึง เวลาปลากินเราจะได้รู้ โอเคอยู่กับที่แล้ว
รู้เหี้ยรู้เด้อไอ้สัส นี่ครับ ยามบ่ายครับ บอกเลยว่าวันนี้มันหนูตะโก้ทีเด็ด ติดตามรับชมได้เลยอยู่วะ
หย่อนเนาะ หย่อนละ เอานะ
อะไรก็ได้ หนักอ่ะ
หนักเลยเพราะมันควงมา อืมไม่เล็กไม่ใหญ่
ไม่เล็กไม่ใหญ่
ไซส์กำลังทอด
พอได้ลาบ
พอได้ลาบนะ <laughs> พอได้ลาบพอได้ลาบ
<laughs> พอได้ลาบนะครับกำมังครับผม
นะครับบาสโดนของใหญ่แล้ว บาสโดนของใหญ่นะ เอาละครับ มีไซส์อ่ะบาสบอกมีไซส์ ดู ดูว่าไซส์จริงเปล่า ปลาอะไรครับ อย่าสั่นอย่าสั่น
โอ้โหเฮีย
<laughs> มีไซส์
ยังไงล่ะ
มีไซส์นะ
ไอ้สัส ว่าแล้วเฮียเอ้ย
ว่านะ
ตึงมืออยู่นะ
ว่าแล้วทำไมตึงจัง มันกระดิกข้างหน้า
เอาครับ โหเกือบไม่ทัน ปลาใหญ่หรือเปล่า
ใหญ่
ใหญ่หรือเปล่า
มีปลาดกนะ
ใหญ่หรือเปล่า กูปั้นก้อนใหญ่ไปด้วย
ใหญ่มันว่ายไปอะไร
หืม
มันเกี่ยวเหี้ยทำไมวะ โอ้โห ตียังของมึง
โอ้โหกำมังเนี่ย
ทำไมนะครับไม่ดึงแรงหรอกตัวแค่ ดึงแรงแรงทั้งหือ ดึงแรงแรงขนาดนี้หือ นะ
ช่วงบ่ายเลยครับ หลังจากห่างหายไปนาน
มาเริ่มเข้าเริ่มเข้า ทยอยมา
ทยอยมานะครับ
โอ้มึงดีได้ อันนี้นะมีอาการแล้ว งัดเลย ปลาอะไรมาดู ทำไมนักจังวะ
ครับ ช่วงบ่ายนะครับ บ่ายสองกว่าๆจะบ่ายสามแล้วนะครับ
อ๋อ เกี่ยวนี้มากูว่าเลย
เกี่ยวกันมาอีกแล้วนะครับ กูตียังไงของกูนะ
ละละมังอีกแล้ว
กำลังมาอีกนะครับ
อืม ตะโก้ ตะโก้นะ
มันหมูตะโก้ครับ อย่าพูดว่าเบาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เกี่ยวกันปะวะ
เอาละ เอาละครับ
ไม่เบาไม่เบานี่
แต่เกี่ยวกันมา น่าจะเกี่ยวกันมาแหละ
อืม เกี่ยวชัดเจนนะครับ
ปลานะครับ
นะครับ ถึงจะเงียบ แต่ก็ยังมีเข้าบ้าง
น่า
โอ้โหมาซะหนักเลย ใส่ได้เกี่ยวอีกสักคันมานะช่วงบ่าย ไม่ใหญ่แต่มาแต่ก็ยังมา
ครับ
จะถึงไหม
เที่ยวนี้กล้องไม่ทันนะครับ
หนักอะ
แต่หนักนะครับ
โอ้ก็สายสวยอะ
กะละมังสวยๆไซส์สวยนะครับ
สายสวย มันใช้กระจกกระจกกระจกกระจายเลย
ก็ยังเป็นมันหมูตะโก้เหมือนเดิมนะครับ
มันหมูตะโก้เนี่ย
<laughs>
ถ้ามีมันหมูตะโก้นี่ยิ้มกันไม่ออกเลยมึงเอาละครับเอาแล้ว
สวัสดีครับ
เอาแล้ว
เข้าสู่ช่วงรายการล้อกันเล่นนะครับ
ดูซิว่าจะใช่เรากันเล่นไหม หนักๆนะครับ หนัก หรือว่าจะเป็น หรือว่าจะเป็น เป็นอะไรเอ่ย อันนี้ ดูนะครับระดับโปรนะ
มันมีเบรกว่ะ
ฮะ
มีเบรกว่ะ
<laughs> สู้ตั้งนาน
สวัสดีครับ
โอ้ใหญ่จริงครับตัวนี้ ดู โอ้ตาย
ห่วยเลย มาแกะ
เออเบาอีกแล้ว นี่แต่คันนี้ปลากินนะปลา ไอ้โทรมาเลย
โจ้ปล่อยมัน
แล้วก็ชอบโทรเที่ยตอนปลาเนี่ย ปลากระมังนะไม่เจ๊ ไม่เจ๊
เออไว้กัน
รับสายเหมือนกัน
เอา เอาครับ รอบนี้หนักครับ
หนักว่ะ
พอถึงหน้าปุ๊บเบาปั๊บเลยครับ หนักนะครับ
หนักครับเพราะว่ามันควงมาใน <laughs> หมุนติ้ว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 มาเลยอ่ะ ออดแอดออดแอดเนี่ย
เย้
กูว่าแล้วทำไมหนักจัง ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆเลย
ไปครับ
มานะ
ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน ต่อเนื่องยาวๆ เฮียตลกชิบหาย
โอ้เฮ้ยมีน้ำหนัก
มันควงมา
สงสัย ไม่กลัวไม่กลัวสายนี่
สายนิ่งนะครับ สายนิ่งนะครับ
มาปลากระมังที่ตามเคย
ยกมาอีกแล้ว ก็เป็น กระมังครับผม
กระมังนั่นเอง มันหมู มันหมูตะโกน อันนี้มันเอาเรื่องจริงวะ
ครับช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะรออีกประมาณห้าถึง สองถึงห้านาทีนะครับ ก่อนที่เราจะ แยกจากกันไป เพราะว่ามันก็ใกล้เวลาแล้ว เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับ สักห้านาทีนะครับ ถ้าไม่กินเราก็จะเก็บละ เอาละครับ ครบเวลาแล้วครับ ต้องไล่เก็บเบ็ดแล้วนะครับ คันแรกก็โดนตอเขาแล้วนะครับ โดนขยะมาแล้วหนึ่งครับ
มาด้วยนะ
เอาครับ เอาเอาให้เต็มที่
เสร็จแล้ว เหนื่อยใจนะ มาแน่นอนเนี่ย ชัวร์ เยอะเหมือนปลาใหญ่
อืม เดี๋ยวกลัวว่าเอาไปทำไฮไลท์ <laughs> คนดูก็เชื่อ ตกปลาครับของธรรมชาติครับ ขยะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
หมายธรรมชาติทุกที่มีหมดนะครับตอไม้
ก็ฝากถึงชาวบ้านนะครับ ที่อยู่บริเวณแม่น้ำลำคลองนะครับ พยายามอย่าทิ้งขยะลงมานะครับ แล้วก็พี่น้องนักตกปลาทุกท่านนะครับ ช่วยกันเคลียร์ขยะ แต่ที่ผมมาตกนี่มันมีกองขยะอยู่แล้ว แล้วเขา กวาดไว้รอเผานะครับ เพราะว่ามันเป็นแถวบ้านคนนะครับ ก็เลย เคลียร์เฉพาะของเราของที่มันมีอยู่แล้วก็คือรวมกองกันไว้แล้วครับ
โอ้โหหนักจัง
ไม่ทำให้พื้นที่สภาพมัน เสียบรรยากาศนะครับ การตกปลาจะได้ราบรื่น
หลุดแล้วเยี่ยม นี่ฮะ ชัดเจนขาดเยี่ยมแต่ไม่เสียอะไร
คันแรกนะครับ
เอาละครับไปดูคันนี้นะ ว่าจะมีปลาหรือเปล่า
โอ้ ดูคนวางคันนะครับ คันที่สองนะครับ
เหมือนมีน้ำหนักนะ คันนี้ หรือว่าคันมันอ่อน แต่คันนี้มีน้ำหนักนะครับ คิดว่าน่าจะโดนปลา โดนยิงด้วย อ่า
อ่าปลาส่งท้าย
ส่งท้ายได้สวย
ขยงครับ
แหยงมาหนึ่งตัว ไปดูคันที่เหลือ ยืดยืดยืดเลย
ครับ คันที่สามครับ
ดูว่าจะมีนะ ดูกันลุ้นกัน ไม่มีจอย
คันที่สาม
ไม่มีนะครับ ไม่ เป็นไร
free time นะครับ
เดี๋ยวกันที่สี่กัน
ไปครับ
ติดไหมเอ่ย คันที่สี่ก็ ยังไม่มี แต่ไม่เป็นไร ดูคันที่ห้า
อืม เสียงลอกหวานเจี๊ยบ
เงียบเลย อืม ปึ๊บ ครับ สองคันสุดท้าย จะมีหรือเปล่าคันที่สายหย่อน มีป่ะวะ ทำไมสายหย่อน
คันนี้สายหย่อนนะครับ
มีตัวแน่เลย กินตู้นานไงมือจริงๆด้วย ขยงใสสวยนะครับ
ขยงนะครับ ขยงใสสวย
นี่ขยงใช้ธงตัวนี้ขยงธงนะครับ ดูคีบหลัง เนี่ยสัญลักษณ์แขงธงคีบหลังจะยาวขยงธง
ครับคันสุดท้ายครับ
มีไหม อันนี้น่าจะมี เหมือนมีไม่มี วายเป๋มาเลย
ไม่มี
โอเค ขาวสะอาด เนี่ยส่งท้าย
ส่งท้ายแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ
เอาละ มาดูกันว่า
ช่วงสุดท้ายแล้ว
ปลาผลประกอบการวันนี้ดูโอ้โห โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห้
โอ ย โอ้ย ดูกระมังนั่นสิ
ดูนะกำมังฮะล้วนๆ โอ้โหดูฮะดูนี่ ดูนะฮะ นี่คือ <laughs> ปลากระมังนะกระมังจริงๆใหญ่โคตร
โอ้ กระมังจริงๆนะครับไม่ใช่ถ้วยเลยนะครับอันนี้
เล่นก็เสียงดังๆหน่อยก็ได้ นี่กระมังจริงๆไม่มีถ้วยนี่ใหญ่ทั้งนั้น พอได้ลาบนะครับนี่
อืม
นี่พอได้ลาบนะ ตัวนี้
ฝากอะไรหน่อยนะ
ก็อยากจะฝากเรื่องขยะนะครับเวลามาตกปลาก็อยากให้นาๆที่ นำพวกถุงเหยื่อไม่ว่าจะเป็นถุงเหยื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ เอากลับกันด้วยนะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของคนอื่นแล้วก็เขาจะได้ไม่ต้องมาโพสต์ด่าเรา เพื่อจะได้รักษาหมายสวยๆไว้ตกปลาเรื่อยๆนะครับก็ฝากขอบคุณนาๆด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องลาไปก่อนครับว่า เย็นแล้วแล้วก็เดี๋ยวต้องกลับไปเตรียมตัว เพื่อเดินทางต่อ ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะนะ บ๊ายบาย ไป
โอ้โห กระมังอะไร เนี่ยโคตรใหญ่ กระมังแต่แท
นี่่มั้ง
อืมอี
ของจริง